สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม Big Boss นะครับวันนี้เราก็จะมาทำเป็นพวงกุญแจเรซินกันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีเป็น นี่น้ำยาเรซินนะครับ น้ำยาทำความแข็ง แม่พิมพ์ซิลิโคน แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรอะ เอาไว้ผสมเรซินกับน้ำยาทำความแข็งเข้ากันนะครับ แล้วก็ช้อนเอาไว้ตักพวกกากเพชร glitter แล้วก็ แก้วนะครับเอามาสองใบเนาะเพราะว่าเราจะทำสองรูปนะคะจะเป็นรูปชิโนบุกับกิยู ฮะนี่ สองอันนะฮะ แล้วก็จะมีเป็น glitter กับดอกไม้ต่างๆของเราเนาะ จะเป็นยังไงนะครับ ไปเริ่มกันเลยเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเทเรซินลงไปเนาะ อันนี้ก็จาก ดูแล้ว <laughs> ก็ใช้มาเยอะเลย ก็เพิ่งจะได้มาทำนะทุกคนเออ เทเรซินลงไปนะ แล้วก็กะประมาณเอานะทุกคน แต่กลิ่นก็คือแบบ สุดนะกลิ่นคือสุดจริงนะ ก็แบบฉุนอยู่นะ แต่พอมันแห้งแล้วนะ พอมันแข็งตัวมันจะไม่ฉุนนะทุกคน ก็ต่อไปก็ใส่น้ำยาทำความแข็งนะทุกคน อันนี้ก็กะประมาณอีกเหมือนเดิมนะ บูดบูดไหนเขาดูสิ พอแล้วละมั้งมั้งนะ ใส่อีกใส่อีก โอเค พอแล้ว มากเกินไปก็ไม่ดีนะทุกคน
Okay.
อุ๊ย เห็นไหมทุกคน แล้วก็คนให้เข้ากันเนาะ ผสมมันให้เข้ากัน ลงไปเรื่อยๆจนว่ามันเริ่มใสขึ้นนะ เพราะว่า ตอนผสมกันนะมันจะขุ่นนิดนึงนะ พอมาเริ่มใสแล้วใช่ไหม แล้วก็ ทำการเทลงไปในนี้นะ เราจะทำกิวก่อนเนาะ เราจะทำเป็นกิวก่อน เทลงไปรองพื้นก่อนนะ แล้วก็เกลี่ยเข้าให้ทั่วเลยนะ เกลี่ยมันเข้าไปให้ทั่วนะทุกคน เทลงไปอีกสักนิดนึงแล้วก่อน โอเค โอเค นะ แล้วก็ใส่เป็นตัวกิวลงไป อันนี้เราจะไม่ใช้กระดาษ A4 นะ เพราะใช้กระดาษ A4 มันจะทะลุนะทุกคน เราจะใช้เป็นสติกเกอร์ก็ได้นะ หรือว่าเป็น กระดาษโฟโต้ก็ได้นะ เอามาปริ้นแล้วก็ตัดเป็นภาพเนาะ เออ ใส่ลงไปนะทุกคน แล้วก็เอาอันนี้กดลงไปนะ แล้วก็ดันให้เข้ามุมเข้ารอย เกลี่ยเรซินทับให้หมด แล้วก็กดลงกดลงไปกดลงไปให้มัน เข้าพอดีกันนะ โอเค เราจะมาใส่ดอกไม้กันเนาะ อุ๊ย แกะยากมากเลย เราจะมาใส่ดอกไม้กัน โอเค glitter เนี่ยเราจะเอามาผสมนะ ของกิยูก็จะเน้นเป็นสีม่วงแล้วก็ขาวเนาะ ขาวๆ เน้นเป็นโทนสีขาวเนาะ กิยู อุ้ยอุ้ยติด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  มีคนติดมานะ แปะไว้ <laughs> แปะไว้ที่เดิมนะ เพราะมันจะเอาลงไปไว้ในเรซินง่ายขึ้นนะ เอาไปใส่ในตัวเรซินของเราง่ายขึ้นนะ ถ้าเราเอาติดไว้เนาะ เอาต่อไปเอานี้แล้วกันนะ โอเค แล้วเราก็เอาเรซินที่เราผสมไว้เนี่ย มาผสมกับ glitter เนาะ แล้วก็จะใช้ช้อนตักเนาะ glitter แล้วอันนี้ของกิยูเราก็จะใช้เป็นนี่นะทุกคน สีเงินนะ เป็น glitter สีเงิน สีฟ้า สีน้ำเงินนะทุกคน แล้วก็เพิ่มสีทองเข้าไปอีกนิดนึง โอเค แล้วเราก็ผสมตัวเรซิน glitter นี้เข้ากันนะ เห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะ เราใส่สีทองอีกดีไหมทุกคน เราใส่สีทองอีกดีกว่า หรือไม่ดีกว่า อันนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเนาะ เออ ใส่หลายๆสี โอ้โห ก็จะเลอะนิดนึงนะ แต่ก็พยายามอย่าให้มันเลอะมากนะทุกคน เพราะถ้ามันเลอะมันก็จะไม่ดีนะ เพราะมันเป็นสารเคมีเนาะ ก็ระวังกันด้วยเด้อ ถ้าใครทำเนาะ นี่ทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็เทลงไปเลยนะ เทใส่ลงไปให้เต็มเลย อ่ะ ส่วนตัวนี้ที่เหลือนะ เราจะเอามาทำนี่ครับ เป็นประดับตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะ นี่ ตัวนี้เนาะ อ่ะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่ดอกไม้เข้าไปนะ ดอกไม้นะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่ดอกไม้เข้าไปก่อนนะ ก็ตามโทนเดิมเลย โอ้ ติดแน่นจัง แล้วก็ใส่เป็นตัวเรซินตัวนี้เข้าไปเลยนะ อุ้ยล้นแล้วล้นแล้วล้นแล้ว ล้นแล้ว เรามาทำของชิโนบุต่อเลยนะทุกคน ใส่เรซินเข้าไปนะ กะประมาณเอานะทุกคน เพราะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่มีเครื่องชั่งใหม่พวกนี้เลยนะ แล้วก็บีบเข้าไป บีบเข้าไป แล้วก็ผสมให้เข้ากันเนาะ อุ๊ย เห็นไหม ตอนผสมแรกๆมันจะขุ่นนะทุกคน แล้วมันก็จะเริ่มใสขึ้นเองนะ พอคนไปเรื่อยๆเนาะ ตัวของเรซินก็จะเริ่มใสขึ้นนะ แล้วก็ใส่รองพื้นลงไปเลย อันนี้ต้องใช้เยอะกว่าของกิยูนะ เพราะว่าของชิโนบุจะเป็นแม่พิมพ์ใหญ่กว่าเนาะ แม่พิมพ์ของชิโนบุจะใหญ่กว่าของกิยูเนาะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ชุบ โอเค แล้วก็จะมาเลือกสรรดอกไม้ให้ชิโนบุของเราก่อนนะ อันนี้ก็ต้องใช้เยอะกว่าของกิยูนะ เพราะว่าอันนี้นะแบบแม่พิมพ์มันใหญ่กว่าของกิยูอะเราก็ต้องใช้เยอะกว่านะ ชิโนบุจะเน้นไปทางสีม่วงนะ ม่วงแล้วก็มีขาวแซมน้อยนึงนะ ม่วงแล้วก็มีสีขาวแซมเล็กน้อย โอเค แล้วก็จะเป็นต่อด้วยตัวของ glitter เนาะ เราก็จะใส่เป็นสีทอง ชมพูนี้นิดนึง ม่วง ม่วงอ่อน แล้วเราก็คนเลยนะคนผสมให้เข้ากันนะ ก็จะได้ออกเป็นสีประมาณนี้เนาะอุ้ยคือแบบสวยมากนะ สีเหลือง ทองเลยนะแบบโอ้ คือสุดจัดอะ ใส่สีทองนี้เข้าไปนิดนึงนะอู้ อะไรเนี่ย เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีก ใส่เข้าไปอีก เราจะไม่ยอมพอใจง่ายๆหรอก เนี่ยทุกคนเราก็จะได้เป็นแบบวิ่งวับเลย แบบสุดจริง สุดจริง สุดจริงอะไรจริง แล้วก็เทตรงที่เป็น glitter เข้าไปเลยนะ เทให้เต็มเลยนะทุกคน โอเคแล้วก็เกลี่ยตรง glitter ให้ มันเข้าไปทั่วๆนะ โอเค ส่วนที่เหลือเราก็จะมาเอาทำเป็นตัวพวกของตกแต่งอะไรพวกนี้ อุ้ยย้อยเหรอโห อาชีพ ของชิโนบุจะใส่ตรงไหนดีอะทุกคนใส่ตรงนี้ดีกว่า อุ้ยอุ้ยติดติด ติดแน่นติดทนนานเลยโอ้ชิ เป็นไรมากปะฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้อ ฮัลโหลฮัลโหล โอ้โห กว่าจะวางได้แต่ละอัน โอ้ยเราต้องการใช้แค่สีเหลือง กลับไป ได้แล้วนะ แล้วเราก็เทเข้าไปเลยนะ อุ้ยอุ้ย หยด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  ใส่เข้าไปเลย ใส่ให้เต็มระวังรถเหมือนของกิยูนะ โอเค ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ที่เหลือก็ รอให้มันแห้งเนาะแล้วก็ <laughs> โอ้โห ระวังด้วยนะทุกคน ถ้าใช้ทิชชู่เช็ดอาจจะได้เป็นหนังเทียมเลยก็ได้นะ เห็นไหมหนังเทียมทุกคน รอเวลาไปประมาณ 4-5 ชั่วโมง นะ ไม่ก็1วันเลยนะทุกคน กว่ามันจะแห้งเนาะ เพราะเราไม่มีไอตัวทำ ที่มัน ให้มันแบบทำให้มันแห้งแบบ เสร็จสับเลยเนาะ กว่าจะแห้งอะทุกคน ก็ มันจะแห้งนะทุกคน นี่เห็นไหม เคาะ โหโหโห ก็มันแข็งตัวแล้วเนาะสำหรับตัวของเรซินแล้วเนาะเราก็มาแกะกันเลย โอเคเราก็จะมาใส่พวงกุญแจกันเนาะทุกคน เราก็ใช้มีดตัดเล็บนะทุกคน <laughs> มีดตัดเล็บนะเอาตัวแม่พิมพ์ออกไปก่อนนะ แล้วก็หยิบขึ้นมาแบบนี้นะทุกคนหยิบขึ้นมา นี่แล้วเราก็หนีบใช้มีดตัดเล็บหนีบเข้าไปแล้วก็ ง้างมันออกมานะทุกคน มาหากัน น่าจะเสร็จแล้ว นี่สำหรับพวงกุญแจคู่รัก มีแบบแปะแปะ อุ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย พวงกุญแจคู่รัก โอ้ยน่าอิจฉาจังเลย เหนียวมากจริงๆทุกคนเหนียวมาก เหนียวมากเลยเห็นไหม